ถาวัลย์ผูกนะครับ เถาวัลย์ผูกนะครับของทนสิทธิ์ มีฤทธิ์อยู่ในตัวนะครับ มีความขลังนะครับ มีพุทธคุณอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะครับ ของหายากนะครับ ถ้ามีเถาวัลย์ผูก ไว้ติดบ้านเรือนนะครับ ก็จะรักกันแบบผูกพันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าไม้ประตูผีหรือว่า ประตูเงินประตูทองนะครับ เมื่อก่อนนะครับคนโบราณเขาเชื่อกันว่านะครับ ภูตผีปีศาจต่างๆนะครับ จะขนเงินขนทองผ่านประตูช่องนี้นะครับเขาเลยเรียก
ประตูเงินประตูทอง
ประตูเงินประตูทองนะครับ ก็จะขนเงินขนทองผ่านประตูนี้ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมผ่านบ้านๆนะครับ เราก็ยังอยู่ป่าอยู่เขาเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้เราก็มากับ น้องชายนะครับ ลุงพาหลง
ครับ
วันนี้ผ่านบ้าน
เรามาดูเรามาหลงกันวันนี้
ยังหลงเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับครับ
นะครับ เราเข้าป่าหลังจากที่เราทานกับข้าวเสร็จนะครับ ทานอาหารเสร็จเราก็เดินนะครับลาดตระเวนรอบๆพื้นที่ของเรานะครับ เพื่อตรวจสอบนะครับ
ครับ
บริเวณที่เรา นะครับ
รับผิดชอบ
รับผิดชอบนะ ก็วันนี้ผ่านบ้านก็มีโอกาสมากับ
ลุงพาหลง
ลุงพาหลง
ครับ
นะครับ แล้วก็เข้าป่าเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูนะครับ มาแล้วก็เจอนะครับ วันนี้เดี๋ยวไปดู
เถาวัลย์ผูก
เถาวัลย์ผูกอีกแล้วครับ
นะครับ อ่า
หนึ่งแต่ว่าดูอยู่ข้างบน นี่แหละครับ ตัวปัญหา จะอยู่ข้างบนนะครับ อยู่ข้างบนต้นไม้ เดี๋ยวพานบ้านจะขึ้นไปดูก่อนนะครับ ก็มาด้วยกันวันนี้นะครับลุงทั้งลุงพาหลงทั้งน้องแก้วหวานเจี๊ยบนะครับ
ก็
แล้วก็พานบ้าน
ทางตรงเนี้ยของ
ซึ่งนะครับที่เราอยู่นะครับ เถาวัลย์เยอะแยะนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ก็จะเป็น พวกนะครับที่มีพุทธคุณนะครับทนสิทธิ์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ที่เรามาเอาทุกอย่างนะครับ จะเป็น นะครับมีความขลังอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับเขาเรียกว่าทนสิทธิ์นะครับ
ครับของทนสิทธิ์
ของทนสิทธิ์
คือมีอะไรเขาเรียกว่าเทวดาอารักษ์ที่ว่าอยู่ที่ต้นไม้ต้นนั้นหรือว่าเถาต้นนั้นปกปักรักษาอยู่แต่พอเราได้เห็นได้เจอคือว่าเหมือนกับว่า
นั่นแหละครับ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคือว่าเขาต้องการที่จะให้เราแล้วนะครับแล้วก็แบ่งปันให้กับ
นั่นแหละ
นะ FF ทั้งหลายนะครับ
ก็จะเป็นการแบ่งปันนะครับ เรามาเจอนะครับเขาจะมี นะครับผีสางนางไม้หรือว่าลูกเทวดา หรือว่านางไม้ที่อยู่กับตัวนะครับ จะมีความขลัง ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ครับ
ก็ผ่านบ้านนี้ก็ตามหามานานนะครับ ตามหามาหลายปีแล้ว แต่ก็ไม่ค่อยเจอนะครับ เมื่อก่อนเข้าป่าขึ้นป่าขึ้นเขานะครับ ไม่ว่าจะอยู่ทั้งจะแนะอยู่ลือเสาะนะครับ หลายที่นะครับผ่านบ้านเข้าป่าก็ไม่ค่อยเจอนะครับ แต่ว่าเรามาเจอตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ เราก็ไม่ได้ไปนะครับ ตัดไม้หรือว่าไปทำลายสิ่งต่างๆนะครับ เราเอาแค่ส่วนที่เราเอานะครับ เอาแค่ สิ่งที่เป็นของทนสิทธิ์นะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะครับพรานบ้านก็จะเอา เป็นส่วนนะครับ เราเอาแค่นิดเดียวเอาที่เป็นส่วนนะครับ ก็ได้เจอหลายอย่างเนาะ
ครับครับ
ทั้งเถาวัลย์ผูกนะครับเครือม้ากระทืบโลงนะครับ แล้วก็
อ่า ไอ้ กาฝาก
กาฝากไม้พยุง
กาฝากไป
กาฝาก
ต้นละ
นะครับ ต้นขนุน
ขนุน
แล้วก็กาฝากมะยมนะครับ ที่เราเจอ เดี๋ยวเราไปยังหาอีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังหาไม้ประตูผีอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าเจอนะครับ เดี๋ยวพรานบ้านก็จะลงคลิปให้พี่น้องรับดูรับชมนะครับ แต่วันนี้เรามาเจอนะครับ เถาวัลย์ผูกอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูนะ ก็มาด้วยกันนะครับ กับน้องๆไปไหนไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าเป็นชุดเป็นทีมงานของเราใช่ไหมคุณน้อง
ใช่ครับ
เราไปไหนไปด้วยกันครับผม เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
ใช่เลย
ไปเดี๋ยวขึ้นดูเลยครับผม นู่นแต่ว่าไม่ชัดเนี่ย นี่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนะครับอยู่ต้นข้างบนนู่น เดี๋ยวผ่านบ้านอ่ะเดี๋ยว ไป ไหนของจริงไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ โอ้ไม่เป็นไรยัง
เอาไหมพี่เอาไหมพี่
ฮะ ดูนะครับ มาเจอแล้ว
ของแท้ครับ
ของแท้ของแท้นะครับ อยู่ข้างบน อันนี้เขาเรียกเถาวัลย์ผูก
อ่า
นะครับ
โอเค
ของทนสิทธิ์นะครับ ครับเพื่อนๆเนี่ย เราไปเอามาแล้วนะครับ ได้จริงๆ โอ้โหเถาวัลย์ผูกนะครับ
แต่ประตูผีด้วยข้างใน้
โอ แถมประตูผีด้วย อันนี้เขาเรียก
เอาวันผูก
เถาวัลย์ผูกนะครับ ดูผูกกันแน่นเลยนะครับ ทีเด็ดเลยนะครับ อันนี้ จะมี
พุทธคุณ
พุทธคุณนะครับหรือว่าในตัวอยู่แล้วนะครับ
ในตัวอยู่
หรือว่าทนสิทธิ์นะครับ
ครับ
เนี่ยเถาวัลย์ผูกนะครับ ถ้ามีไว้ติดที่บ้านนะครับ ครอบครัวรักกันกลมเกลียวนะครับ รักกันผูกพันมีความสุขความเจริญนะครับ หรือคนที่ค้าขายนะครับ เขาก็จะ
ต้องการมาก
ต้องการมากนะครับเขาจะเก็บไว้เอาไปค้าไปขายนะครับ นี่อย่างดีเลย โอ้หายากมากนะครับ กว่าจะเจอ นี่พรานบ้านตามหามาไม่ใช่น้อยๆนะครับ กว่าจะเจอนี่ได้ยากมากนะครับเถาวัลย์ผูกอันนี้ นะครับ สวยงามจริงๆ หาไม่มีนะครับ ดูมากว่าจะเจอนะครับ เป็นบ่วงอย่างดีเลยนะ โอ้หายากนะครับเถาวัลย์ผูก ทีเด็ดเลย สุดยอดนะ
ยอด
กว่าจะเจอนะครับ ไม่ได้เจอง่ายนะครับนี่ หาทั้งชีวิตก็ไม่เจอบางคนนะครับ เนี่ยนะครับ คนสมัยโบราณเขาถึงตามหานะครับ ขนาดเห็นเฉยๆยังนะครับ มีความงดงามนะครับ แต่ถ้าเราเอามีไว้ที่บ้านนะครับ มีความขลังอยู่ในตัวแล้วนะครับ เป็นของทนสิทธิ์นะครับ นี่ ค้าขายร่ำรวยนะครับ พี่น้องรักกันกลมเกลียวนะครับ เป็นเถาวัลย์ผูกนะครับคิดดู ผูกจากตรงนี้นะ นี่
สามเงื่อนหนึ่งสองสามเงื่อน
มานี่ ม้วนมาเข้ามานี่นะครับ อันนี้ก็ผูกออกมานี่นะครับ ดู สองเงื่อนสามเงื่อนเลย
คล้ายๆกับ
โอ้หายากจริงๆ
บ่วง คล้ายๆกับบ่วงนาคบาศนะครับ ลวดลายก็จะคล้ายๆกันนะครับญาตินะครับ
นะ
ลวดลาย
มีอยู่ในตัวเลย
ก็จะคล้ายๆเกล็ดงูครับเกล็ดงูพญานาค นะครับ คล้ายๆนะครับ ส่วนหัว ส่วนหางนะครับ โอเค
โอ้สวยงามนะครับ เห็นไหมกว่าจะเจอเดี๋ยวเราเดินหาอีกนะครับเดี๋ยวเผื่อเจออื่นอีกนะครับก็ขอบคุณ นะครับพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับดูรับชมนะครับในช่องของพรานบ้านๆนะครับไม่ว่าจะเป็น
ลุงพาหลงครับ
แล้วก็
แจ๋วหวานเจี๊ยบครับ
มาด้วยกันนะครับหุ้นส่วนนะครับ
<laughs>
ทั้งสามเลยนะครับ
แจ๋วมาเป็นมือกล้องให้ครับวันนี้
เนี่ยกว่าจะได้เจอนะครับของจริงนะครับหายากมาก เดินผ่านไม่รู้กี่รอบนะครับ
โอ้ สวยงามมากเลยนะไอ้เนาะ
สวยจริงๆเห็นไหม ดู
สวยงามมากเลยครับ
โอ้โห นี่ เห็นไหมด้านหน้าด้านหลังเลยเห็นทั้งสองเลยนะครับหายากจริงๆกว่าจะเจอนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่พี่น้องเข้ามารับดูรับชมนะครับในช่อง ของพวกเรานะครับเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าได้ค่อยเจอกันใหม่นะครับผม ไปกันต่อ ดูองครักษ์นะครับ ไปไหนไปด้วยน้องๆอันนี้ เจ้าบัวบานนู่นเจ้ายาวเจ้ายาวลูกพี่ใหญ่ เนี่ย แพนด้าแพนด้าก็ตามนะครับไปไหนไปด้วย เราก็เดินตามป่าตามเขานะครับ เพื่อตรวจสอบดูบริเวณพื้นที่นะครับเขตที่เรารับผิดชอบ ก็ไปไหนไปด้วยนะครับน้องๆชอบตาม นะ เราก็มา ดูเถาวัลย์ตามป่าตามเขาด้วยนะครับบรรยากาศดี อากาศร่มรื่นนะครับ ชุ่มชื้น นะครับก็ถือว่ายังเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ นะครับ ก็มีพืชพันธุ์นานาชนิดนะครับมาดู อันนี้นะครับเพราะว่าป่าบ้านๆกับ น้องชายนะครับน้องแจ๋วแล้วก็ ลุงพาหลงก็มาด้วยกันนะครับ ไปไหนไปด้วยกันตลอดนะครับ เราทำงานกันเป็นทีมเวิร์กนะครับ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดนะครับ รักกันพันผูก นะครับ อยู่ด้วยกัน กับพี่ๆน้องๆของเรานะครับ ไปหลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวเดินทางก่อน เดี๋ยวค่อยเจอกัน
กินมันหอมๆดิไอ้
ดูครับนู่นน้องชายผมเจอแล้ว หรือว่าประตูเงินประตูทองนะครับ ดู เห็นไหม เดี๋ยวเอาชัดๆชัดๆนะครับ
แจ๋วเลยครับ ต้นใหญ่เลยครับ
นี่ ท่อนใหญ่เลยนะครับ
<laughs> รูเบอเริ่มเลยครับ ประตูเบอเริ่มเลยครับ
เห็นไหม เพื่อนๆก็นะครับคิดดูว่าผ่านบ้านๆเดินมานี่ 4-5 รอบนะครับ ไม่เจอน้องแก้วมาทีเดียวเจอนะครับ ได้เลยทีนี้โอ้ นะครับ ก็เป็นไม้ประตูผีหรือว่าประตูเงินประตูทอง นะครับอย่างใหญ่นะครับ คนสมัยก่อนสมัยโบราณนะครับ เชื่อกันว่า นะครับ ถ้าใครมีไว้ติดบ้านเรือนนะครับ การพูดผีปีศาจหรือว่าการสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะครับ เนาะดู เพื่อน อันนี้น้องชายนะครับ น้องชายเป็นคนได้นะครับ น้องแก้ว ก็มาด้วยกันนะครับ ผ่านบ้านๆก็ได้นะครับบ่วง เมื่อกี้นะครับทวันผูกไปแล้วนู่นกับน้องชายกำนัน
ได้คนละอย่างเลยได้นะ
ได้คนละอย่างนะครับ วันนี้ เห็นไหมนู่นอย่างสวยงามนะครับ นะน้องแก้วนะครับจะเอาไว้บูชาที่บ้าน นะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ ถ้าเอาไปค้าไปขายก็ร่ำรวยนะครับ เพราะว่าคนสมัยก่อนเชื่อกันว่านะครับผีสางนางไม้นะครับ จะขนเงินขนทองนะครับ ผ่านช่องประตูนี้นะครับทำไมเขาถึงเรียกประตูผี นะครับ นี่แหละครับก็เป็นความหมายของคำว่าไม้ประตูผี หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ ประตูเงินประตูทองนะครับ เพราะว่าเขาจะขนเงินขนทองผ่านประตูตรงนี้นะครับ ถ้าเรามีไว้ที่บ้านนะครับ ที่บ้านเรือนของเรา ก็จะดีนะครับ จะเป็นมงคล นะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลอย่างดี นะครับ เพื่อนๆเราเข้าป่ามานะเราก็
เดี๋ยวบอกก่อนเอา
มาเจออีกแล้วนะครับ
เอียงอีกอ่ะ
เครือม้ากระทืบโลงนะครับ ก็รอบที่แล้วผ่านบ้านๆก็นะครับ เอาไป ตัดแล้วก็ผ่าเอาไปตากแดด แล้วก็แบ่งพี่แบ่งน้องไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาเอาเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ สนใจอยากได้เครือม้ากระทืบโลงที่เราตากแห้งเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าผ่านบ้านๆเข้าป่ากันจริงๆนะครับ ก็มากับน้องชายนะครับ หลายคน ลุงพาหลงแล้วก็น้องแจ๋วหวานเจี๊ยบก็มาด้วยกันนะครับ วันนี้ผ่านบ้านก็จะมาเอาเครือม้ากระทืบโลงอีกนะครับ ก็มีพี่ๆน้องๆของเรานะครับ ที่สนใจก็ add ไลน์มานะครับ add ไลน์มาทักบอกว่าหามาให้อีกหน่อยประมาณนี้นะครับ ผ่านบ้านก็มาจัดให้ตามคำขอนะครับ เมื่อขอแล้วก็ต้องจัดให้นะครับ เดี๋ยวผ่านบ้านก็จะตัดเอา แล้วก็ไปผ่าตากแดด ให้พี่ๆน้องๆของเรานะครับ ทีนี้เดี๋ยวพรานบ้านก็จะตัดไปเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปตากแห้งแล้วก็จะค่อย ไลฟ์ให้พี่ให้น้องของเรานะครับท่านใดที่สนใจอยากได้เครือไม้กระทืบโลงนะครับเพราะว่าพรานบ้านๆเคยส่งไปให้แล้วนะครับ ประมาณ10 กว่าท่านรอบที่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณ นะครับพี่ๆน้องๆที่มารับดูรับชมในคลิปนะครับพรานบ้านก็แบ่งให้นะครับ แต่ว่ารอบนี้เราจะอยู่ไกลหน่อยนะครับ การส่งก็ลำบากนะครับ การเข้ามาเอาในป่าก็ลำบากนะครับ เพราะเราต้องเอาแล้วก็แบกกลับไปอีกนะครับ ไปผ่าตากแดดให้พี่ๆน้องๆของเรานะ ก็เดี๋ยวค่อย นะครับ add ไลน์เข้ามานะครับ ในช่องของพรานบ้านๆนะครับ ในช่อง YouTube ของพรานบ้านๆนะครับ ผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวพรานบ้านขออนุญาตตัดเอาก่อน เดี๋ยวค่อยไปเจอกันครับผมไปตัดเอาเลย
แตกออกมันมัดอันนึงมัด รอทุกเวนี่
เยอะนะครับ เยอะเยอะจริงๆ
คือไปเทื่องยังอ่ะ
โอ้
คือไปเทื่องหรอบ่
เยอะมากๆนะครับ อู้เหนียวจัง
นี่คือน้ำนี่กินได้ไหม กินได้น้ำสี มียางสีแดง น้ำสีใสกินได้
นี่ นะครับของจริงของจริง
ดูได้ไหม น้ำเลย
เรามาดู
ได้
ของจริงไม่จริงนะครับ นี่ตาจะเป็นตุ่มๆนะครับ ดูใกล้ๆนี่เห็นไหม
ตายกิน
นี่เห็นไหมเป็นตุ่มเป็นตุ่มนะครับเขาเรียกเครือไม้กระทืบโลงนะครับ
ย้อย ตัวนี้
โอเคเดี๋ยวตัดให้ก่อน
ไม่ได้ทำไมยาง มียางไหนอันนี้
เอาเยอะๆนะครับ
นี่น้ำใสเลยนี่ ผม กินได้นี่นะ กินได้ ไม่ผมกินได้ ได้นะ เฮ้ ได้แล้วเดี๋ยวว่า
เย้ เพื่อนอย่างดีเลยทีนี้ไป โอเค พอได้เยอะแล้วนะครับ วันนี้ ผมผ่านบ้านๆนะครับ แล้วก็
แจ๋วหวานเจี๊ยบครับ
ผมลุงพาหลงครับ
ครับผมเราก็เดินเข้าป่ากันมาเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราเข้าป่ามาเรียบร้อยนะครับ วันนี้สิ่งที่เราได้มานะครับ ก็มีนะครับเนี่ย เถาวัลย์ผูกนะครับ เถาวัลย์ผูกนะครับ ของทนสิทธิ์ มีฤทธิ์อยู่ในตัวนะครับมีความขลังนะครับมีพุทธคุณอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะครับของหายากนะครับพรานบ้านๆหามาไม่รู้กี่ปีนะครับกว่าจะเจอนะดูลักษณะอาจจะชัดเลยนะครับเห็นไหมเพื่อนๆหายากจริงๆนะครับ ผูกกันแบบแน่นเลยนะครับ นี่แหละครับของที่คนโบราณเขาหากันมาตั้งนานนะครับก็เป็นความเชื่อนะครับของคนโบราณว่า นะครับถ้ามีเถาวัลย์ผูก ไว้ติดบ้านเรือนนะครับ ก็จะรักกันแบบผูกพันนะครับ ถ้าเอาไปเปิดร้านค้าร้านขายนะครับ ก็จะมีคนนะครับ มาซื้อของนะครับหรือว่าขายของดีนะครับเพราะว่าผูกพันรักกันแบบผูกพันนะครับผูกใจมัดใจ
ถูกใจครับ ครับ
เห็นไหม
สวยงาม
สวยงามเนาะน้อง แล้วก็อันนี้นะครับได้อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับอันนี้เขาเรียก
ประตูเงินประตูทองหรืออีกนามหนึ่งว่าประตูผีนะครับ
นั่นแหละครับ อันนี้เขาเรียกว่าไม้ประตูผีหรือว่า ประตูเงินประตูทองนะครับคนสมัยก่อนนะครับคนโบราณเขาเชื่อกันว่านะครับ เป็นของทนสิทธิ์หรือว่าของดี ที่หายากนะครับ ถ้าเราเอาไปไว้ที่บ้านเรือนนะครับ ทำมาค้าขายนะครับทำไมเขาเรียกประตูเงินประตูทองนะครับถ้าเราทำมาค้าขายนะครับ เหมือนว่า นะครับ เมื่อก่อนนะครับคนโบราณเขาเชื่อกันว่านะครับ ภูตผีปีศาจต่างๆนะครับจะขนเงินขนทองผ่านประตูช่องนี้นะครับเขาเลยเรียก
ประตูเงินประตูทอง
ประตูเงินประตูทองนะครับก็จะขนเงินขนทองผ่านประตูนี้นะครับก็เป็นของดีนะครับของดีที่หายากมากๆนะครับนะ คนเอาไปไว้ที่บ้านนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับขนเงินทองนะครับ เงินไหลกองทองไหลมาใช่ไหมคุณน้อง
ใช่
แจ๋วเลยครับ
โอ้โห นี่หายากมากๆนะครับกว่าจะได้นะครับทั้งสองสิ่งสามสิ่งนะครับหายากวันนี้เราก็ได้มา ของดีนะครับถือว่าเป็นของดีของทนสิทธิ์นะครับมีความขลังอยู่ในตัวนะครับมีพุทธคุณอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ใช่ครับ ในอย่างหนึ่งก็นี่คือจะเป็นแบบ ความเชื่อก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเนื่องจาก จะเปรียบเหมือนเงื้องพิรอดนะครับเนี่ย
นี่เห็นไหม
เคยได้ยินคำว่าแหวนพิรอดไหมครับคล้ายๆกันนะครับเงื้อง
เรียกได้หลายอย่างนะครับ เถาวัลย์ผูกนี้หรือว่าจะเป็น เถาวัลย์นาคบาศก็ได้นะครับเพราะว่ามีห่วงมีบ่วงตรงนี้นะครับหรือว่าจะเป็น นะครับไม้ประตูผีก็ได้นะครับมีบ่วงแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ นี่มีหลายอย่างนะครับในตัวเดียวมีช่องด้วยนะครับเหมือนช่องประตูผีอีกนะครับเนี่ย
ช่องด้วย
ที่ผ่านบ้านๆให้ดูนะครับหายากจริงๆนะครับ
บาง ทีคนหาทั้งชีวิตก็ยังหาไม่เจอนะครับ
น่าว่า นะครับ ผมหาอีก10 ปีก็คงจะไม่เจอนะครับแบบนี้นี่ของหายาก มากๆนะครับดู เถาวัลย์ผูกนะครับ
ถ้าในเฟซในอะไรมันก็มีบางทีนะครับอาจจะเจอของปลอมนะครับ
ของปลอม
นี่อาจจะเจอของปลอม ของแท้มันต้องเป็นแบบนี้ครับมีอาการ
มากนะครับ
ตัดการอะไรใช่ไหมพี่
การตัดและก็การผูกอย่างดีเพราะเรามีคลิปนะครับคลิปให้ดูอยู่แล้ว เราไปเอากันในป่าจริงๆเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่นะครับเราเข้าป่าขึ้นป่าขึ้นเขากันตลอดนะครับเพื่อว่าเราจะได้ตรวจสอบดูแลพื้นที่ของพวกเราใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่พวกเรารับผิดชอบเราก็มาด้วยกันนะครับกับน้องแก้วนะครับนี่อันนี้ก็เป็นของดีนะครับ ทุกอย่าง มี นะครับความขลังหรือว่าพุทธคุณอยู่ในตัวอยู่แล้วเราไม่ต้องไปปลุกเสกก็ได้นะครับแต่ว่าท่านใดที่ได้แล้วก็เอาไปปลุกเสกได้นะครับ ของแท้นะครับก็ได้หลายอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นเครือม้ากระทืบโลงนะครับเอาไว้ต้มบำรุงร่างกายได้นะครับ แต่ที่แน่ๆเราไปตามหาของพวกนี้นะครับ ที่เรา เดินกันบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเดินตามป่าตามเขานะครับเดินไปเรื่อยชมนกชมไม้นะครับ เราไปกันจริงๆนะครับเพราะว่าเราปฏิบัติ งานกันจริงๆเราอยู่กันในป่าในเขากันจริงๆนะครับเพราะว่าแถวบ้านพานบ้านหาก็ยังไม่เจอนะครับหายากจริงๆนะเนี่ยเถาวัลย์ผูกทั้งแล้วก็ ไม้ประตูผีนะครับอันนี้ของน้องชายได้นะครับ เนี่ยน้องแจ๋วเป็นคนเจอนะครับ ก็เพิ่งเห็นวันนี้ก็หายากเหมือนกันนะครับไม้ประตูผีหรือว่าประตูเงินประตูทองนะครับที่ พวกเราไปเจอวันนี้นะครับเราก็เข้าป่ากันไปเจอกันมานะครับก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า <laughs> อันนี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ตัวบุคคล ก็ใช้วิจารณญาณนะครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับดูรับชมนะครับ เนี่ยการพูดผีปีศาจนะครับการคนคิดร้ายปองร้ายนะครับ ได้ดีนะครับถ้าจะนำไปค้าไปขายนะครับก็จะค้าขายร่ำรวยนะครับเพราะว่าเรามีประตูเงินประตูทองนะครับเงินไหลกองทองไหลมานะครับแน่นอนร่ำรวยค้าขายร่ำรวยนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับพี่น้องๆ เข้ามารับดูรับชมในช่องของพรานบ้านๆ และก็ช่องของ
ลุงพะหลงครับ
แล้วก็แจ๋วหวานเจี๊ยบครับ
นะครับเราก็อยู่ด้วยกันนะครับนี่แหละครับรักกัน เหมือนเถาวัลย์ผูกนะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีคลิปดีๆเดี๋ยวเราค่อยมานำเสนอให้พี่น้องของเรารับดูรับชมครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝากช่องไหมครับ
ฝากได้ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ลุงพาหลงด้วยนะครับ
แจ๋ว
ฝากช่องไอ้แจ๋วหวานเจี๊ยบไว้ด้วยนะครับ
พูดนานดีนะ
ครับผมก็อย่าลืมนะครับ ก็ฝากน้องชายนะครับเพราะน้องชายเพิ่งทำ ช่อง YouTube ใหม่นะครับลุงพาหลงก็ยังไม่ผ่านนะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ เพื่อนๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้องชายด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ เวลาเราทำคลิปนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอลุงพาหลงลุงเจอพรานบ้านๆแล้วก็น้องแจ๋วหวานเจี๊ยบด้วยนะครับ ผมก็อยู่ในคลิป อยู่ด้วยกันตลอดนะครับ ไปปฏิบัติงาน ต่างๆ ก็อยู่ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทานข้าวไปไหนนี่ก็ ไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในชุดการปฏิบัติงานด้วยกันนะครับ ไปไหนไปด้วยนะก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้เราขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ